คุณผู้ชมครับตอนนี้ยังอยู่กับผมบิ๊กเข้มผู้ชายที่หล่อที่สุดใน3โลกคงคู่มากับสาวสวยสาวน้อย100 กิโลกรัมกับบิ๊กแจ๊สเช่นเคย
ก็อยู่กับบิ๊กแจ๊สสาวสวยที่สุดอุ้ยแต่ตอนนี้ก็มีคนสวยแข่งแล้วนะ
ถูกต้องแล้ว คุณป้าประภัยอยู่กับเราด้วย
คุณป้าประภัยสวัสดีค่ะคุณป้า
อ่า
สวัสดีครับ
ค่ะ
อ่า
ป้าครับผม
หน้ายังเด้งอยู่เลยอ่ะดิฉันก็เด้งนะคะคุณเข้ม
สวัสดีค่ะ
เรื่องอะไรจ๊ะ
เด้งทั้งตัวเลย พี่น้องเด็กก็ค่ะ
พี่บิ๊กแจ๊สวันนี้ perfect มากแล้วก็พิเศษมากพาทุกคนมาอยู่ที่ฉะเชิงเทรา
perfect ฉะเชิงเทรา
ตำบลลาดกระทิงอำเภอสนามชัยเขต
ใช่เราคงยังอยู่ที่นี่เพราะที่นี่เนี่ยปลูกเยอะเลยไม่ว่าจะปาล์มน้ำมันไร่มันสำปะหลัง
ครับ
สวนยาง
สวนยางวันนี้ข้างหลังยางเต็มเลย
โอ้ยอยากจะวิ่งมากเลย <laughs> อยากจะวิ่งไปขโมยยาง <laughs>
<laughs> ไม่ใช่หนังแขกไม่ใช่หนังแขก วันนี้คุณป้ามีลูกชายไหมคุณป้าจ๋า
ไม่ได้แต่งงาน
เอาไม่ได้แต่งงานไม่
โอ้ยยังโสดโสดเหมือนบิ๊กแจ๊สเลยอ่ะโสดแล้วก็สวยนะ
แต่เขาว่า ผู้หญิงโสดเนี่ยกำลังอร่อยนะ
<laughs>
<laughs> นี่คุณอร่อยไม่อร่อยนี่ต้องถามว่าวิธีการดูแลตัวเองเนี่ยคือยังสดใสหน้ายังเด้งอยู่เลย
จ๋า รอย
โอ้
อืม
ยิ้มแบบว่าหน้า อายุอาจจะอายุประทานโทษอายุเริ่มเยอะแล้วแต่ว่าการดูแลตัวเองดีมากดูผิวพรรณเปล่งปลั่ง
ใช่เพราะนั้น ก็อยากที่จะดูแลต้นไม้ด้วย
ใช่
คุณป้าค่ะคุณป้าประภัยค่ะต้องถามคุณป้าว่า คุณป้าเนี่ยปลูกอะไรบ้าง
ก็ปลูกปาล์ม
ปลูกปาล์ม
แล้วก็ยาง
ยางพาราแต่ที่จะพาบิ๊กแจ๊สกับน้องบิ๊กเข้มมาวันนี้ก็คือยางพารา มีปลูกทั้งหมดกี่ไร่คะยางพารา
ยางพารา ก็ประมาณ30ได้มั้ง
หุยเยอะนะ30ไร่ยางพาราหมดเลยหรือว่าผสมกับปาล์มด้วย
30 ไร่
ปาล์มก็ประมาณ30
ปาล์ม30ยางพารา 30 60มีลูกบุญธรรมไหม
30
ประมาณนี้ก็มีหลาน
อยากรับลูกบุญธรรม
ที่เห็นนะ
รับหนูเป็นหลานอีกสักคนหนึ่งนะ
<laughs>
หนูหุงข้าวเป็นเจียวไข่ได้ <laughs> ปลูกทั้งหมดพี่น้องเกษตรกรขาปาล์ม30 ไร่
ครับ ยางพาราประมาณ 30แต่ว่า
ยางพารา30 ไร่
ประมาณ 30อ่ะ
เรา อยากคุยเรื่องยางพาราเพราะเรายังไม่คุยเรื่องยางพาราเลย
ใช่ ต้องบอกว่าน้องบิ๊กเข้มพี่น้องเกษตรกรที่ติดตามเรามาตลอดเนี่ยจะถามว่าธรณีสยามอ่ะ
จ๋า
ยางพาราใช้ได้ไหม
เขายังไม่เคยเห็นไง
เขายังไม่เคยแต่จริงๆแล้วพี่น้องเกษตรกรของเราใช้กันไปพืชทุกชนิด
เขาใช้แล้วแต่ว่าเรา
เขาใช้แล้ว
ยังไม่เคยลงมาในพื้นที่
และที่สำคัญคุณป้าประภัยก็อยากจะลองใช้เพราะว่าคุณป้าประภัยเนี่ยมีศักดินา <laughs> มีศักดินาเป็นคุณน้าของพี่บรรพต แล้วก็เห็นว่าพี่บรรพตใช้กับ สวนปาล์ม
ปาล์มสวนปาล์ม
และผลผลิตดีก็เลยอยากจะใช้บ้าง
ครับผม
แต่ไม่รู้ว่าจะใช้ยังไงก็เลยต้องให้บิ๊กแจ๊สมาถึงที่ไง
ต้อง แนะนำดีกว่าอย่างนี้เพราะว่าคุณป้ายังไม่เคยลองใช้ทีนี้ สวนยางเนี่ยมันก็จะต้อง
ปัญหา
เอาปัญหาก่อนปัญหาคือดินมันทุกที่ปลูกปาล์มหมดเลยแต่เราไม่รู้ว่าแต่ละที่เหมาะสมหรือเปล่า
ใช่ ใช่คุณป้าครับ ยางพารา30 ไร่เนี่ย กี่ปีแล้วอายุ
โอ้หลายอยู่
หลายปี กรีดได้แล้ว
กรีดอยู่
กรีดมานานหรือยัง
กรีดเองหรือจ้างเขา
กรีดหลาย แหละหลานแหละกรีด
หลานกรีดเนาะแล้วมีปัญหายังไงบ้างยางพารา
หลานกรีด ก็จะปัญหาก็หน้าตายแหละ
หน้าตาย
หน้าตายหมายถึงหน้ายาง
คือหน้ายางนะไม่ใช่หน้าหนูนะ
หน้าตายหน้ามัน
<laughs> ถ้าหน้าหนูตอนนี้หน้าหนูแสบมาก
ตายคือ
<laughs> หน้ายางตายนึ่ง
กรี ดไม่ออก
หน้ายางตายนึ่งนี่คือปัญหาของพี่น้องเกษตรกรที่ทำสวนยางเลยนะ
อันนี้คืออย่างหนึ่งเนาะ
คือต้องบอกว่าหนึ่งดินเลยดินนะคะคือดินเสียเชื้อราในดินแล้วก็น้ำยางไม่ค่อยออกหน้ายางตายนึ่งกรีดยาก
เจอทุกที่เลยสวนยาง
นั้น เจอทุกที่เพราะว่าแรกๆอ่ะก็เหมือนปาล์มกับพี่บรรพตไงสาวๆนี่มาก็ออกดอกออกผลสวยน้ำเยอะ
ครับ มันก็สวยดีนะ น้ำเยอะแม่สาวๆมันต้องน้ำเยอะปกติพี่จ๋า หมายถึงกรีดยางอ่ะน้ำเขาเยอะดี
แต่พอแก่ขึ้นมา
น้ำก็จะน้อยตามอายุไข
ต้องมีเข้ม
แต่ว่ามันช่วยได้มันมีเทคนิคไงพี่บิ๊กแจ๊สอย่างที่บอกไปว่าถ้าเกิดสมมติว่ายางพาราอายุเยอะช่วยได้ต้องให้พี่บิ๊กแจ๊สเล่าให้ฟังเลยใครที่ปลูกยางพารา
ช่วยได้ ช่วยได้ คือต้องบอกพี่น้องเกษตรกรนะคะไม่ว่าจะปลูกอะไรก็แล้วแต่อย่างคุณป้าประภัยเนี่ยเจอปัญหาวิกเจก็มีทางออกนะก็คือยางพาราง่ายๆไม่ต้องยุ่งยากเลยปัญหาอยู่ที่ดิน
ดินก่อนเลย
ยางตายนึ่งเพราะว่าดินมันไม่ดีมันไม่สามารถดูดกินอาหารไปเลี้ยงลำต้นได้และที่สำคัญปัญหาของยางพาราก็คือเชื้อราในดินคือสิ่งที่เราเจอของพี่น้องเกษตรกรหลายคนไม่ว่าจะภาคใต้ภาคอีสานหรือแถวระยองจันทร์ปลูกยางพาราเยอะมาก
ใช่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 
และที่เนี่ยสนามชายเขตเยอะมากเราขับรถผ่านมาเพียบเลยยางพารา
เต็มเลย
อยากจะไปวิ่งเต้น
อยากจะ
<laughs> แต่กลัวต้นยางหัก เพราะฉะนั้น
น้ำหนักเยอะ
สิ่งที่เราต้องแก้ไขก็คือปรับสภาพดินก่อนนะคะเอานารายพริกแผ่นดินง่ายๆไม่ยุ่งยากเลยพี่น้องเกษตรกรค่ะนารายพริกแผ่นดินผสมน้ำราดโคนต้นเลยยางพาราจะมีต้องมีสองแบบด้วยกันคุณน้อง
ครับ จ๋า
ยางพาราที่เพิ่งปลูก
เพิ่งปลูกคือต้นสาวอยู่
จนถึงก่อนให้ผลผลิต เริ่มปลูกถึงก่อนให้ผลผลิต ก็ต้องใช้อีกสูตรหนึ่ง
เพราะฉะนั้นแต่ว่า
แต่จริงๆแล้วมันก็ใช้เหมือนกันเลย
ใช่เหมือนกันแต่ว่าพลิกแผ่นดินนี่คือเรา
ฉีดได้กับทุกเรื่อง
รองพื้นไปก่อนที่ดินไปก่อนแล้วทีนี้สูตร1 2 3 4ถ้าเกิดว่าเป็นต้นเล็กต้นสาวเราต้องใช้ยังไงดีพี่
คืออย่างนี้ต้องบอกพี่น้องเกษตรกรนะคะว่าถ้าใครที่เริ่มปลูกยางพาราใหม่ๆนะคะคือรองก้นหลุมเนี่ยนาลายพริกแผ่นดินรองเลยจะรองด้วยวิธีผสมน้ำแล้วก็ฉีดในหลุมหรือโรยก้นหลุมได้เลย
ครับ แล้วก็รดน้ำแต่อันนี้จะเปลืองหน่อยเนาะ
โรยด้วยผงนะคะ ใช่นะคะเพราะนั้นหลังจากนั้นคุณแค่ฉีดสูตร1สูตร2บำรุงใบไปเรื่อยๆถ้าเป็นยางพาราที่เริ่มปลูกหรือยางพาราที่เรายังสามารถฉีดใบได้ที่ยังไม่ให้ผลผลิตแต่สำหรับของคุณป้าประภัยนี่สิ
อายุเขาเยอะแล้วมันต้นสูงแล้ว
อายุเยอะแล้ว อายุยาง
<laughs> อายุยังอายุยังอายุยัง
ของคุณป้านี่กำลังอ้ออยู่ <laughs> นะอย่างของคุณป้าประภัยก็คือกรีดแล้วอายุเยอะแล้วไม่สามารถที่จะฉีดทางใบได้
<laughs> เพราะว่าเขาสูงแล้ว
ใช่เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องใช้ก็คือนาลายพริกแผ่นดินหลักๆเลย
ครับ
ฉีดดินรอบๆโคนต้นและตวัดขึ้นลำต้นสักนิดหนึ่ง
ด้วยสูตรที่
พริกแผ่นดินก็ได้หรือถ้าอยากจะใช้สูตร1สูตร2แต่สูตร2อาจจะไม่จำเป็นเพราะเราฉีดใบไม่ถึงเอาแค่สูตร1ก็ได้ตวัดลำต้น
สูตรสอง เอาแค่ลำต้นก็พอ
ใช่หรือนาลายพริกตวัดลำต้น แล้วคือนาลายพริกเนี่ยก็จะไปคลายแร่ธาตุต่างๆที่โดนดินตรึงไว้
ครับ
แล้วก็ทำให้กรณีปุ๋ยไม่ละลาย พืชไม่กินปุ๋ยเนี่ยมันจะไปตรึงไปจะคายแร่ธาตุที่ตรึง
อ๋อจ้ะ
ทำให้พืชดูดกินอาหารดีลดปัญหาเรื่องเชื้อราในดินหน้ายางที่ตายนึ่งก็จะดีขึ้นน้ำยางก็จะไหลดีขึ้น
เพราะฉะนั้นคุณป้าเนี่ยใช้พริกแผ่นดินเสร็จปุ๊บใช้สูตรหนึ่งเลย
ใช่
สูตรสองอาจจะไม่ต้องแล้วเพราะว่ามันต้นมันสูงแล้ว
ไม่ต้องแล้วเพราะยางกรีดแล้วหรือถ้าไม่ใช้สูตรหนึ่งก็ได้นะพลิกแผ่นดินแล้วตวัดขึ้นอย่างเดียว
ไม่ทันแล้วไม่ทันแล้ว ตวัดขึ้นเลยได้เหมือนกันเนาะ
นะคะหรือแค่ทางดินอย่างเดียวนะคะเพราะว่าจะได้ไม่เปลือง <laughs> เพราะฉะนั้นวิธีการง่ายๆพี่น้องเกษตรกรขาใครที่ปลูกยางพารานะคะต้องแบ่งเป็น2ประเภทนะยางพาราที่เริ่มปลูกนะคะ
ครับ ต้นสาวๆเนาะต้นสาว
ต้นสาวๆนะคะเริ่มปลูกจนถึงก่อนให้ผลผลิตที่ยังฉีดทางใบได้อยู่สูตรทางดินนารายพริกแผ่นดินคล้ายปาล์มเลยสูตรทางดินใช้นารายพริกแผ่นดินแล้วก็สูตรทางใบใช้สูตร1กับสูตร 2แต่ถ้าให้ผลผลิตแล้วกรีดแล้วฉีดทางใบไม่ได้นารายพริกแผ่นดินอย่างเดียวก็ได้หรือจะใส่สูตร1เพื่อตวัดลำต้นก็ได้นะจ๊ะแค่นี้เองง่ายๆถูกต้อง
ครับ เพื่อให้ต้นเขาดูดซึมไปใช้เพราะจริงๆเขาดูดซึมไปใช้ได้เลย
นะคะเพราะฉะนั้นคุณป้าขา
จ๋า
เหงาไหมเนี่ย <laughs> ยืนคุยกันอยู่สองคนเนี่ย
<laughs> โอ้ยคุณป้าเลยคุยเอางี้อยากให้คุณป้าได้ลอง
ค่ะ ต้องลอง
ต้องลองคุณป้าจ๋า
วันนี้คุณป้าขาท้าให้ลองบิ๊กแจ๊คกับน้องบิ๊กเข้มมาถึงที่ลุยถึงสวนอยากให้ลองท้าให้ลอง
เริ่มต้นกันที่
เชื่อไหมอ่ะ
พริกแผ่นดินก่อนนะ
เชื่อไหมที่พูดมาเชื่อไหม
เชื่ออยู่เชื่อ
คือไม่เชื่อก็ไม่รู้จะยังไงเพราะพี่บรรพตทำไปแล้วไง
พี่บรรพตคือเป็นเคย
ไอดอล
<laughs> เป็นไอดอล
ต้นแบบ
อยู่ใกล้บ้านอยู่ใกล้บ้านแล้วลองใช้จริงแล้วก็ตอนนี้คือกำลังมาแนะนำเพราะฉะนั้นคุณป้าประภัยลองดูกับตัวเองแล้วจะเห็นว่าความแตกต่างมันจะพลิกไปเลย
ยาก ใช่ เป็นยังไงเพราะฉะนั้นวันนี้พี่น้องเกษตรกรขาเราลุยถึงที่มาถึงสวนกันแล้วเรานำผลิตภัณฑ์ดีๆอย่างธรณีสยามมาท้าให้คุณป้าลองเพราะคุณป้าอยากลองคืออยากเปิดใจเพราะบิ๊กแจ๊คการันตีแต่วันนี้มาให้คุณป้าลองแล้วเดี๋ยวเรามาติดตามผลกันว่าหลังจากที่คุณป้าใช้แล้วเนี่ยความแตกต่างจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราถ่ายก่อนใช้และหลังใช้ให้พี่น้องเกษตรกรดูเลยนะคะอ่ะเดี๋ยวไปถึงที่ลุยถึงสวนกันเลยไปดูกันเลยไปดูกันเลย
ไปเดี๋ยวเราไปดูต้ นคุณป้าจ๋า
ไปเชิญค่ะเชิญค่ะคุณป้าค่ะ
ดูต้นของเขา
พาไปดูต้นไหนที่อ้อ
ไปดูต้นเลยต้นเลยอ๋อ
ธรณีสยาม ใช้ง่าย ใช้ดี เห็นผลจริง พลิกดินที่เน่า พลิกดินที่เสีย ปัญหารากเน่า โคนเน่า เชื้อราในดิน ใบเหี่ยว ใบเฉา ใบไหม้เป็นก้านธูป เน่า ตาย ปลูกอะไรก็ไม่ขึ้น ให้นารายณ์พลิกแผ่นดิน พลิกดินให้ร่วนซุย กำจัดเชื้อราในดิน เร่งการสร้างราก ปรับค่า pH ให้สมดุล เพิ่มประสิทธิภาพการดูดซึม ดึงธาตุอาหาร คืนจุลินทรีย์ ด้วยนารายณ์พลิกแผ่นดินชนิดผง ใช้โรยก้นหลุม หรือผสมน้ำฉีดพ่นได้ทั้งทางดินและทางใบ ละลายง่าย ซึมเร็ว ใช้ง่าย ไม่ยุ่งยาก กับนารายณ์พลิกแผ่นดิน 1 กระปุก ปริมาณ 550 กรัม ใช้ได้กับพื้นที่มากถึง 20 ไร่ ปกติราคา 690 บาท ลดพิเศษเหลือเพียง 490 บาทเท่านั้น แต่เดี๋ยวก่อน โทรสั่งซื้อตอนนี้ บิ๊กแจ๊สจัดให้ ซื้อ 2 กระปุก แถมฟรี 1 กระปุก จัดส่งฟรีทั่วประเทศเก็บเงินปลายทาง เพิ่มผลผลิต ลดต้นทุน พลิกชีวิต พลิกวิกฤต สร้างโอกาสให้พี่น้องเกษตรกรทุกคน รวย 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 ไม่พอใจยินดีคืนเงิน2เท่า
คุณบิ๊กเข้มบางต้นก็ยังดีอยู่นะแต่น้ำยางก็น้อย
บางต้นสวยไงพี่ น้ำยางเขาน้อยแล้วก็ตอนนี้คือมันถึงโคนแล้ว
โอ้แล้วที่ ใช่คุณป้าขาเนี่ยคือฉีดเช้าหนึ่งได้เท่าไหร่เนี่ย
เช้าหนึ่งก็ประมาณ ครึ่งหนึ่งอ่ะ
ครึ่งหนึ่งปกติเมื่อก่อนเนี่ยที่มันยังออกน้ำดีเนี่ยคือมันเต็มไหม
ครึ่งหนึ่ง
ปีแรกๆมันจะเยอะอยู่อันนี้มันนาน
แยกๆเต็มเนาะเพราะว่าหลังๆเนี่ยดินมันเริ่มเสียคือพืชอ่ะมันกินต้นไม้มันก็กินอาหารไปหมดแล้วบางทีเนี่ยเราต้องปรับสภาพดินบ้างนะโดยเฉพาะยางพาราเนี่ยเขาจะมีเชื้อราเยอะนะคะและปัญหาที่เจอหลักๆคือหน้ายางตายนึ่ง
ใช่ใช่ใช่อยู่
แล้วก็ต้นมันอายุเยอะแล้วไงมันก็เลยทำให้
ใช่ อันนี้กี่ปีแล้วคะคุณป้าขาเนี่ย
มันลดน้อย
หลายปี
หลายปีแล้วถ้า
กี่สิบได้
10 กว่าปี
สิบ
จำไม่
เนาะ
ประมาณ10 เนาะ10
ได้
โอ้
กว่าเมื่อ10
เนาะ
กว่ามันเละท่าไปหมดแล้วล่ะป่านนี้เนาะมันก็ต้องบำรุงมา
ใช่ ก็คือต้องเติมให้เขาข้อดีของยางพาราคือเนี่ยพวกใบเศษมงใบไม้เนี่ยมันเป็นอินทรีย์วัตถุอย่างหนึ่งแต่มันต้องรอระยะเวลาในการย่อยสลาย
ใช่
เพราะนั้นแต่สิ่งที่เราทำได้ตอนนี้ก็คือช่วยเขา
เอาพริกแผ่นดินไปช่วย
ถูกต้องนะคะแล้วก็ตวัดขึ้นลำต้นนิดนึงหรือจะใช้สูตรหนึ่งก็ได้นะคุณ
นิดหน่อยเนาะเอาสูตรหนึ่งตวัดขึ้นไปเลย
ฉีดดินเสร็จแล้วก็ตวัดนิดนึงขึ้นลำต้นหน้ายางก็จะดีขึ้นนะคะเดี๋ยวพี่น้องเกษตรกรขาเราจะให้คุณป้าทดลองใช้นะคะทั้งยางพาราและทั้งสวนปาล์มที่คุณป้ามีปัญหาและอยากใช้เพราะว่าคือตรงนี้เนี่ยคุณน้องบิ๊กเข้มขาคุณป้าเนี่ยบางทีก็อยากจะได้คำแนะนำดีๆแต่บางที
จ๋า
เราเนี่ยเวลาก็อาจจะไม่เพียงพอเดี๋ยวให้เป็นหน้าที่พี่บรรพต
ใช่พี่เบิร์ดเขาเป็น
<laughs> เราแนะนำ
ไอดอลต้นแบบที่อยู่ในพื้นที่เดียวกัน
ใช่ ใช่เพราะเป็นคุณหลานด้วย
ใช่แต่ว่าเน้นย้ำคือเกษตรกรที่ปลูกยางพาราบอกเลยว่าใช้ได้ทุกสวน
นะคะ ใช้ได้ คือต้องบอกว่าใครปลูกอะไรอยู่ใช้ได้กับพืชทุกชนิดสำหรับธรณีสยามของเรานาลายที่เป็นแต่แค่ช่วงอายุของเขา
ครับผม ใช่
เขาต้องการสารอาหารแตกต่างกันแต่สำหรับ ยางพาราพี่น้องเกษตรกรขาใครที่ดูบิ๊กแจ๊สอยู่โอ๊ยมีแต่ทุเรียนมีแต่นาข้าวมีแต่โน่นนี่นั่น
มีแต่มันสำปะหลังทุกอย่างใช้ได้หมดเลย
ไม่เห็นมียางพาราเลยไม่เห็นมีปาล์มเลยวันนี้ได้เห็นแล้วอ่ะปาล์มน้ำมันก็ใช้ได้ยางพาราก็ใช้ได้นะคะเพราะฉะนั้นใครปลูกอะไรอยู่โทรหาบิ๊กแจ๊สสิคะนะคะเบอร์ขึ้นหน้าจอแล้วหรือโทรหาน้องบิ๊กเข้มก็ได้นะ
ครับผม ยางพาราก็ได้ ถูกต้องเลย <laughs> ให้เบอร์กันง่ายๆแบบนี้แล้วก็เน้นย้ำทุกครั้งเลยว่าถ้าเกิดว่าใช้ไม่ได้ผลเราคืนเงินไปเลย2 เท่า
2 เท่า
จริงๆแต่ไม่มีคนเคยโทรมาเอาตังค์คืนเลย
จริงๆ ใช่ เดี๋ยวจะลองดูว่าคุณป้าจะคืนไหม
ไอดอลเขาดี เขามีคำแนะนำดีต้องลองใช้ดูก่อน
<laughs> คุณป้ามั่นใจขนาดไหนคะเนี่ย
มั่นใจอยู่
มั่นใจนะก็เห็นส่วนตัวอย่างของพี่บรรพตแล้วเนาะ
ครับฮึบฮึบไหมมั่นใจขนาดไหนป้าคึกคักขึ้นไหมคึกคักขึ้นไหม
รับประกันว่าหลังจากใช้ธรณีสยามของเราน้ำจะเยอะขึ้น
ชอบที่สุดคือน้ำเยอะ เพราะว่าที่ผ่านมาน้ำไม่เยอะ
น้องบิ๊กเข้มนะ
จ๋า
ไหนๆเราก็มาแล้วอยากให้คุณป้ามีน้ำยางเยอะ <laughs> เราก็ต้องจัดให้ลุยถึงที่ถึงสวนแล้วก็ท้ายรอ
ครับ
วันนี้คุณป้าสั่งแล้วนะคะเราก็มาส่งถึงที่แล้วก็มาเยี่ยมด้วยเพราะฉะนั้นเริ่มต้นที่นารายพลิกแผ่นดินนะคะคุณป้าเอาไปผสมน้ำแล้วก็ฉีดดินนะคะรอบๆโคนต้นยางเลยนะคะอาจจะตวัดขึ้นลำต้นนิดนึง
เริ่มต้นกันที่ ครับผม นิดๆหน่อย
นะคะ
โอเค
และที่สำคัญสูตร1สูตร2 ถ้าปาล์มยังเล็กอยู่
ๆสูตร 1และ 2 ถ้าปาล์มเล็กเนอะคู่เลยแบบนี้เลยแต่ถ้าเกิดปาล์มอายุเริ่มเยอะแล้ว1เดียวพอ
หนึ่งอย่างเดียวก็ได้หรือสองก็ได้ตวัดนิดนึงนะคะเพราะฉะนั้นสูตรของเคล็ดลับแต่ละเคล็ดลับนะคะพี่น้องเกษตรกรโทรหาบิ๊กแจ๊สได้เลยเดี๋ยววันนี้อ่ะมอบให้คุณป้าเลยจ้า
นิดๆหน่อยๆ คุณป้ารับเลยนะครับผม
ค่ะขอบคุณค่ะ
นี่ใช้ง่ายใช้ดีเห็นผล น้องบิ๊กเข้มคะ
จ๋าบิ๊กแจ๊สจ๋า
คุณป้าประภัยไม่ได้ปลูกแค่ยางพาราและไม่ได้ปลูกแค่ปาล์ม
ครับผม ปาล์ม
แต่ที่แอบเห็นเนี่ยทุเรียนเยอะมาก
ทุเรียนต้นเล็กๆกำลังเริ่มปลูกด้วย
คุณป้าปลูกได้กี่เดือนแล้วคะเนี่ย
ประมาณ2 เดือนได้แล้วมั้ง
2 เดือนอ่ะพี่น้องเกษตรกรขาใครที่ปลูกทุเรียนหรือปลูกอะไรก็แล้วแต่อันนี้นะ จะสาธิตวิธีการผสมนารายพริกแผ่นดินให้พี่น้องเกษตรกรดูสำหรับคนที่ปลูกพืชผักเล็กๆน้อยๆที่บ้านนะคะไม่มีอุปกรณ์เยอะไม่ได้มีถัง200
ครับผม
ลิตรหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะอ่ะ
ง่ายนิดเดียวเอง
เดี๋ยวง่ายนิดเดียวน้องบิ๊กเข้ม
นี่พี่ กระป๋องธรรมดากระป๋องหรือถังน้ำธรรมดา
<laughs> เขาเรียกว่าอะไรคะ เขาเรียกกระป๋อง
กระป๋องบ้านผมเรียกกระป๋องบางที่เรียกถัง
กระป๋องถัง
บางที่เรียกคุ
บ้านคุณป้าเรียกอะไรคะ
เรียกกระแป๋ง
ไม่เป็นไร
<laughs> บ้านพี่เรียกอะไรรู้ไหม
เรียกอะไร
ทุ่งทุ่ง
ทุ่งทุ่ง ทำไมหลายชื่อจังเลย
เออนะ
ก็คือ
แล้วแต่
แล้วแต่
อ่ะเป็นแบบนี้เลยนะคะพี่น้องเกษตรกรวิ่งเข้าไปในครัวค่ะน้องบิ๊กเข้มค่ะ
หลักการคือแบบเนี้ย จ๋า
วิ่งเข้าไปในครัวแล้วก็ไปขโมยช้อนเมียมา <laughs> ไปจดขโมยช้อนเมียมา
ช้อนกินข้าวธรรมดา
<laughs> ช้อนอย่างนี้นะคะพี่น้องเกษตรกรค่ะกระถังประมาณนี้ถังประมาณนี้กี่ลิตรน้ำกี่ลิตร
อันนี้ประมาณเท่าไหร่ได้คุณป้าจ๋า
10ได้ไหม10 หรือ5
ประมาณ
เกือบ อุ้ย
6-7 ลิตรนั่นแหละ
6-7 ลิต
6-7 ลิตรอ่ะไม่ต้องพูดเยอะ
รคร่าวๆประมาณนั้นประมาณนั้น
อ่ะ ขโมยช้อนมาแล้วเปิดค่ะเปิดผ้าอบค่ะ
อันนี้คือนารายพลิกแผ่นดินที่เป็นสูตรผงสีดำ
อ่ะ เปิดแล้วก็ตักพี่น้องเกษตรกรขาของเรา
เอาเยอะไหมเอาเยอะไหมเอาเยอะไหม
คือประมาณนี้ไม่ถึง10 ลิตรก็คือ1ช้อนหลวมๆหลวมๆนะคะแล้วก็ผสมของเราเป็นชนิดผงอ่ะกล้องมาเลยค่ะ เทลงไปเลย
แล้วคนเลยไหมเอามือคนไหมพี่
คนเลยค่ะคนเลย คนไปเลย
สาธิตเลยคือเราสามารถใช้มือคนได้เพราะว่า
อ่ะ คนเลย ละลายง่ายไหมละลายง่ายไหม
นี่ละลายแล้ว ละลายแล้วนี่ละลายแล้ว
แค่นี้เองค่ะคุณป้าง่ายๆแค่นี้เอง
แล้วน้ำนี่เห็นไหมเห็นไหมนี่ เห็นไหมเนี่ยน้ำเขาจะเข้มข้นมาก
คนอีกคนอีก
นี่ดูโอ้โห
หลังจากนั้นวิธีการตักราดเลยจะแล้วแต่อุปกรณ์ที่มีนะพี่น้องเกษตรกรคะ
คุณป้าจ๋าคุณป้าเป็นเจ้าของทุเรียนขออนุญาตให้คุณป้าเอาราดเลย
ราดรอบๆโคนต้นเลยค่ะ
ราดเลยจ้ะป้าจ๋า
นี่มันรั่ว
รั่วก็ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรครับผมรั่วมันก็จะอยู่ในพื้นที่ตรงแปลง
มาเลยมาเลย
ราดง่ายๆคือราด
รอบๆโคนต้นเลยค่ะคุณป้าขาง่ายๆไม่ยุ่งยากมีอุปกรณ์แบบไหนก็แบบนั้นเลยน้องบิ๊กเข้ม
จริงๆไม่ต้องมี
ไม่ต้องเยอะแยะไม่ต้องโอ้
ถังใหญ่โตไม่ต้องมีสเปรย์
มีแค่ 4-5 ต้นที่บ้านไม่ต้องวิ่งไปซื้อถังน้ำ20 ลิตร200 ลิตรหรอก
ไอ้นี่ก็ได้นะ บัวรดน้ำ
เอาให้ชุ่มเหมือนเรารดน้ำต้นไม้เลยแค่นี้เองพี่น้องเกษตรกรค่ะ
เห็นไหมแล้วว่าเขาเข้มข้นมากเนี่ย
ที่เหลือ นิดเดียว
น้ำใสๆนิดเดียวแค่หนึ่งช้อน
ฉีดดินรอบๆโคนต้นแล้วหลังจากนั้นคุณก็ใช้สูตร1กับสูตร2ฉีดพ่นใบเลยแค่นี้เองนี่คือวิธีการผสมของนารายพริกแผ่นดินและที่สำคัญน้องบิ๊กเข้มก็คนให้เห็นแล้วพี่น้องเกษตรกรค่ะแสบไหม
ไม่แสบ
ร้อนไหม
ไม่ร้อนเขาวัดได้
<laughs> วัดได้
คือแล้วก็เขาเป็นสูตรเย็นผสมปุ๊บละลายปั๊บทันทีแล้วเข้มข้นมากเห็นสีสิน้ำเมื่อกี้ใส
ใช่ ถูกต้อง
ผสมปุ๊บเนี่ยเขากลายเป็นสีเข้มข้นมาก
นี่ค่ะพี่น้องเกษตรกรค่ะง่ายๆไม่ยุ่งยากถ้าท่านมีอุปกรณ์อะไรก็ใช้แบบนั้นนะคะเอาที่ท่านมีแล้วก็ ผสมแล้วก็ราดแค่นี้เอง
ครับ
ทุกอย่างก็จะจบ
แล้วรอดูผลอีกแป๊บเดียว7วันประมาณ7วัน
ประมาณ7วันเดี๋ยวจะก็แตกยอดใหม่และอย่าลืมที่จะต้องใช้สูตร1และสูตร2ด้วยนะจ๊ะ
ถูกต้องแล้วนะครับอันนี้คือคุณป้าไปเลยเมื่อกี้แอบเอาคุณป้ามา
เอาไปเลยเอาไปใช้เนี่ยที่เหลือคุณป้าก็ไปรดต้นอื่นนะคะรดให้ชุ่มนะคะคุณป้าขา
ต้นไม้ทุกต้นรดได้หมดเลยจ้ะ
นะคะ เนี่ยต้นนี้โทรมๆเนี่ยรดไปเลยเนี่ยเดี๋ยวดอกจะพรึบเลย <laughs> พี่น้องเกษตรกรขาใครที่นะคะอยากจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมหรือปรึกษาหรือสั่งซื้อโปรโมชั่นดีๆเบอร์ขึ้นหน้าจอแล้วเธอมาเดินนะจ๊ะ
ถูกต้องแล้วนะครับเอาละเดี๋ยวครั้งต่อไปเราจะไปที่ไหนเดี๋ยวติดตามแล้วกันเพราะว่าครั้งนี้เรามา
ติดตามเนาะ
ยางพาราก็แล้วปาล์มก็แล้วทุเรียนน้อย
โอ้ปาล์มก็แล้วโอ้ทุเรียนก็แล้ว
รอบหน้าหรือไม่ถ้าเกิดว่าใครสนใจอยากจะให้ลองไปรีวิวที่สวนใคร
ลุยถึงที่ไปถึงสวนก็บอกเรามา
บอกเลย
บอกเลย
โทรมาบอกที่เบอร์ call center ได้เลย
อยากจะไปอยากให้บิ๊กเข้มกับบิ๊กแจ๊สไปสองคนก็พลิกแพ็คคู่เนี่ยบอกมาเลย
แต่ขอนิดเดียวนึงเอาเข้าสองหม้อเมื่อกี้จุมาก
<laughs> นี่คุณก็พูดความจริงเอาความจริงมาล้อเล่นได้ยังไง
แต่เมื่อกี้สองหม้อจริงนะ
<laughs> เธอเดือนนะคะ